เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยมันจะกด มันจะไม่ยอมลงเลยนะครับ3ฟันเนี่ย ก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าปัญหานี้นะครับเกิดจากความที่ว่าผมไม่เคยใช้งานเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยอะไรมาก่อนเลยนะครับแล้วผมใช้ตัว Makita ตัวนี้ DUC 254เลื่อยตัวเนี้ยเลื่อยไร้สายตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าผมชอบมาก ในเรื่องของการใช้งานที่ง่ายและคล่องแคล่วนะครับ คนไม่เคยใช้งานมาก่อน ปรากฏว่าเจอปัญหาเรื่องของเวลาตัดไม้นะครับแล้วมันไปหนีบใบนะครับพอไปหนีบใบเสร็จเนี่ย ถอดออกมาประกอบใหม่แล้วไม่สามารถที่ใช้งานต่อได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับยังใช้เครื่องใช้อะไรไม่ชำนาญและใช้เพิ่งครั้งแรกนะครับ ผมแนะนำเลยนะว่าให้หาตัวนี้ไปด้วยตะไบ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเจอปัญหาอะไร นี่นะครับปัญหานะครับ พอโดนไม้หนีบนะครับโดนไม้หนีบแล้ว ตัดไปเนี่ยใบมันหลุด ฟันเลื่อยนะครับหลุดออกจากบาโซ่เลย ตอนแรกผมก็ไม่ทราบนะครับปัญหานี้นะ เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยมันจะกด มันจะไม่ยอมลงเลยนะครับ3ฟันเนี่ย ไม่เข้าพอเราพยายามกดเข้าไปเนี่ยมันเลยแน่นนะครับมันเลยแบบ กลับมาเรื่อยตัวเนี้ยพอเรากดฟันตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันแน่นนะมันแน่นมากทำให้มันหมุนไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งตะไบมันไปส่วนหนึ่งนะครับเนี่ย ผมก็จะทำการตะไบฟันตัวนี้ก่อนสักนิดหนึ่ง แล้วผมก็ไม่ได้เอา ที่ตะไบตัวนี้ไปด้วยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ผมลองนั่งตะไบดูนะครับ ก็ไม่ค่อยแน่นแล้วนะครับ ฟันมันเข้าใน ตัวบาโซ่ได้ค่อนข้างดีแล้วเดี๋ยวจะลองมาประกอบใส่ โอเคเดี๋ยวลองดู อึ๊บ ล็อกเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ได้ไหมโอเคครับผมเรียบร้อย โอเค ก็สรุปอีกทีนะครับถ้าเพื่อนๆนะเอา เจ้า Makita ตัวนี้นะครับ DUC นะ DUC 254Z ตัวนี้นะครับไปลุยงานสวนนะครับก็ อย่าลืมเอาตัวตะไบไปด้วยนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวจะเกิดปัญหาถ้ามีโซ่เส้นเดียวนะครับ ทำไม้หนุ่มไม้หนีบนะครับ ติดปัญหาแน่นอนนะครับตะไบอย่าลืมแล้วตัวนี้นะครับที่สำคัญนะอย่าลืมตัวนี้ เลื่อยตัวนี้นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีมากนะ ขนาดเล็กคล่องแคล่วเบามือนะครับประสิทธิภาพการตัดก็โอเค โอเคครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ